นี่นะครับ เรา traction control diff ลง diff lock four walk four wheel เราไม่จำเป็นต้องใช้ครับ แค่เราค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็พอแล้วครับ อันนี้ดู คลิป four wheel มาเยอะเกินนะครับ มันมีคำพูดมาแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆกระเซาะกระแซะกระแซะกระเซาะไปนะครับ ตรงไหนที่มองไม่เห็นเราก็บีบแตรไว้ก่อนนะครับ นี่แหละครับ ณที่ที่แห่งหนึ่งครับ ของประเทศไทย ซีดีก็เจ๊งแล้วครับ เปิดไปเปิดมาหอนแหวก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 เข้าแล้วครับ นี่นะครับเราก็ค่อยๆไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย เราต้องบริหารเอวให้ดีๆนะครับ กับคอนะครับ คอตั้งตรงใส่เอวไปหมดแล้วนะครับ ค่ำมาก็คอเอียงไปแล้วครับ ไม่ครับ ใช้เกียร์แบบละมุนละม่อมนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะครับ Traction Control ไม่มีเปิดครับ Diff Lock ไม่มีเปิด อะไรนะ Four High ก็ไม่มีเปิดครับ Four Low ก็ไม่มีเปิดนะครับ เพราะรถคันนี้ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ skin ล้วนๆครับ ใช้ skin อย่างเดียวนะครับ กระจกไฟฟ้ากระจกมองหลังกล้องมองหน้ามองหลังไม่มีครับ หัวโผล่ไปดูเอาล้วนๆเลยครับ ว่าเราชนหรือยัง นี่แหละครับ ขับรถในนี้เราก็ต้องใช้ความสามารถอย่างเดียวนะครับ ในนี้ใครก็ขับได้ทุกคนนะครับ แต่ขอให้รถนี่แรงๆไว้ก่อนนะครับ รถแรงไว้ก่อน ก็ที่สำคัญนะครับ เราต้องมองกระจกข้างให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ แล้วก็มาถึงจุดนี้ครับ จุดนี้เราจะเอายังไงดีครับ จุดนี้คือลุยครับ นะครับโอ้ย เลอะเป็นหลักครับ